Parkitect นะครับ เป็นเกมสร้างสวนสนุก อารมณ์มันจะคล้ายๆกับเกม PlanetCoster แต่ว่า Parkitect เนี่ยมันจะเป็นแนวออกแนวฉบับย่อครับ คือมันจะน่ารักน่ารักกว่า ภาพน่ารักกว่า กินสเปคน้อยกว่า ราคาก็เบากว่าเยอะครับ ราคาหลักไม่กี่ร้อยครับ สองสามร้อยได้ เราเข้าไปดูในเกมนะครับว่าเป็นยังไง เกมนี้ก็จะมีผ่านด่านไปเรื่อยๆ ก็จะมีไอเทมเอ่อเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ สถานที่ก่อสร้างเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มเรื่อยๆ เกมมันก็จะเป็นแนวสร้างสวนสนุกให้คนมาเที่ยวนะครับ คนมันเนี่ยครับ คนมันก็จะเป็นออกแนวน่ารักน่ารักแบบนี้ครับ นี่เดินแบบนี้ เขาก็จะเป็นรายละเอียดเหมือนกันนะครับ ว่าเอ่อคนคนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง สร้างเนี่ยเราจะมีการสร้างอยู่ ก็คือว่าสร้าง เครื่องเล่นไปเลยนะครับอ่ะสมมุติผมสร้างให้ดูตรงนี้ เป็น เรียกอะไรอ่ะ อันนี้กระเช้าสีดาไม่ใช่ครับ กระเช้าชิงช้าตรงนี้ อืมชิงช้าสวรรค์สิ กระเช้าชิงช้าไม่ใช่นะครับ พอสร้างตรงนี้ปุ๊บมันยังเปิดไม่ได้นะครับ เราจะต้องทำทางเข้าทางออกของมันก่อน เดี๋ยวผมดูนะครับ นี่ ตรงนี้ทางเข้านะครับ อ่า เราก็สร้างทางเข้าเสร็จแล้ว เราก็สร้างทางออกด้วย ต้องนี่สมมติออกทางนี้ อ่า สร้างทางเข้าทางออกเสร็จแล้ว เราต้องสร้างถนนเชื่อมโยงให้มันด้วยครับ ผมสร้างอย่างนี้นะครับ เข้ากับถนนตรงนี้ เนี่ยครับ เท่านี้ อ่า แล้วเราก็มากดเปิด เท่านี้ครับ ก็คือได้อ๋อต้องสร้างทางทางออกให้มันด้วยนะครับ ก็คือให้คนวนกลับไปก็ได้ นี่ครับ เท่านี้ก็จะเปิดขายแล้ว เอ้ย เปิดให้เล่นแล้วนะครับ ตรงนี้ค่ามันจะมีเราขึ้น เก็บค่าเล่นนะครับ ตอนนี้ หนึ่งจุดห้า อยู่ เราจะเก็บเป็น หนึ่งจุดหก ก็ได้ แต่ยิ่งแพงเนี่ยคนจะยิ่งไม่ชอบนะครับ จะมาเล่นกันน้อย เราสามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรได้ เป็นฟังก์ชันของเขา แล้วก็จะมีรายรับรายจ่าย อย่างเช่นผมมาดูตัวนี้นะครับ ตรงนี้มันก็คล้ายๆล่องแก่ง นะครับ เห็นไหมครับ คนมันต่อคิวเยอะมาก เพราะอันนี้มันคนชอบเล่นเยอะมาก เห็นไหมครับ ตรงนี้คนต่อคิวอยู่ แต่เขาต้องรอรอบนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยรอให้คนขึ้นตรงนี้ครับ ต่อคิวกัน สี่ ตอนนี้เป็นสี่ สี่บาท เราดูรายรับรายจ่ายได้นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ สีเขียวก็คือรายรับ สีแดงคือรายจ่าย ก็ยังมีกำไรอยู่นะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดตรงนี้บอกว่าเออคนชอบนะครับ ตรงนี้ คนไม่ชอบเพราะว่าอะไรมันเสียเวลานะครับ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นระบบของเอ่อเกี่ยวกับพนักงานนะครับ นี่มันนี้เป็น staff room เราจะสามารถทำให้พนักงานไปพักได้ ตรงนี้ก็ training พนักงานได้นะครับ อ่า สมมุติผมก็สร้างตรงนี้ เนี่ยครับ พนักงานก็จะมาพักตรงนี้ได้ ก็จะมีการสร้างพวก shop ต่างๆ เช่นเบอร์เกอร์ ร้านเบอร์เกอร์ แต่จริงๆผมสร้างไว้ตรงนี้แล้วครับ นี่ ผมจะมาเพิ่มไปตรงนี้ก็ได้ แต่ตรงนี้เขาจะยังไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะต้องมีการสต็อกของด้วย มันจะต้องเชื่อมเกมนี้มันจะต้องเชื่อมไปที่คลังสินค้านิดนึงนะครับ แต่ผมจะตรงนี้ผมจะแค่รีวิวยังไม่ได้เข้าไปสร้างให้ดูจริงๆ สมมติผมเข้ามาดูตรงนี้ผมเชื่อมแล้วนะครับ ตรงนี้เราสามารถก็เหมือนเดิมก็คือว่ามาเช็คสต็อก ตรงนี้ว่าเออตรงนี้ใส่เท่าไหร่เราสามารถลดได้ เราใส่เกลือน้อยหน่อย cost เราก็จะลดก็คือค่าใช้จ่ายจะลดลง เราสามารถปรับได้พอสมควรเลยครับ ปรับเป็นชิ้นเลยครับเนี่ยแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยเราใส่ผักน้อยหน่อยใส่ชีสน้อยหรือใส่เต็มเพิ่มราคาไหมแล้วแต่เราเลยครับ ตรงนี้ก็เป็น ตรงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่งแต่งแต่งไอ้สวนสนุกเราได้ ก็จะมีเป็นแต่งต้นไม้ได้ใส่หินเข้าไปได้สมมติผมใส่หินตรงนี้เพิ่มความสวยงามนะครับ ตรงนี้แล้วก็เราจะวางที่นั่งเข้าไปเพิ่มก็ได้ให้อยากให้คนเขามีที่นั่งรอนะครับ นี่ครับ อ่ะผมก็ใส่เข้าไปคนก็มานั่งรอ ตรงนี้ แล้วเกมเนี้ยมันมันดีตรงตรงเนี้ยครับคือจุดเด่นของมันเลยคือเรื่องบูปิน คือบูปินเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งแต่งนะครับว่าเออจริงๆแล้วแค่ตรงนี้มันจะเป็นการวาง อของเล่นเข้าไปเครื่องเล่นเข้าไปเฉยๆแต่ไม่ได้แต่งอะไรเลยมันจะไม่อลังแต่บูปินตรงเนี้ยเขาทำมาให้แล้วเนี่ยครับเรา เราสามารถที่จะแต่งลงไปได้เลย มันจะอลังมากครับ สมมติว่าตะเกียบผมสร้างไอ้ชิงช้าสวรรค์แบบนี้ใช่ไหมกากๆแต่เขาจะมีนี่บูปินที่เขาแต่งมาให้แล้วมันจะขั้นเทพไปอีกขั้นหนึ่ง เขาเอาส่วนตกแต่งมาประกอบกันให้แล้วมันจะสวยแต่มันก็จะมีค่าใช้จ่ายการสร้างที่แพงกว่าอันนี้ก็พันแปดเจ็ดสิบเจ็ดเลยนะครับ แพงกว่าอันนั้นแต่คนอาจจะนิยมชอบมากกว่านะครับ ไอ้ตรงเนี้ยไอ้เรื่องบูปินตรงเนี้ยเราสามารถไปโหลด mod มาได้นะครับเกมนี้มี mod ให้ลงครับ mod ก็คือมีคนเขาแต่งไว้แล้วแล้วเราสามารถหยิบใช้ได้เลย ระบบเกมก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็ต้องบริหารค่าใช้จ่ายตอนนี้ค่าใช้จ่ายไม่ดีนะครับลบแปดร้อยต่อวันแต่ผมยังมีเงินอยู่ สามพัน เร่งเวลาเกมได้มีฝนตก ฝนตกด้วยดูภาพอากาศได้สภาพอากาศได้นะครับ ส่วนนี้เราสามารถปรับเป็นกลางวันกลางคืนได้นะครับ เพิ่มความสวยงามเข้าไปอีก ก็คือไว้ใส่ไฟอะครับ ไฟจะสวยมี มีกลางวันกลางคืนให้ด้วย พนักงานก็จะมีพนักงานแบบต่างๆอย่างเช่นไอตัวไดโนเสาร์นี่ก็คือพนักงาน entertain นะครับผมสามารถเนี่ยกดตรงนี้จ้างปุ๊บผมเอาไปวางที่ตรงนี้ได้เลย ปุ๊บคราวนี้เขาจะจะแบบเล่นกับคนคนที่เข้ามาชมอะครับ ทำให้คนชอบมากขึ้น อันนี้ก็เนี่ยครับมีจ้างเอ่อ คน กวาดพื้น คนซ่อมแล้วก็มีจ้าง security ได้เพราะอาจจะมีการขโมยของเกิดขึ้นนะครับ เราสามารถจะดูผู้ชมได้ว่าเขารู้สึกยังไงเขาพูดว่าอะไรบ้าง เราจะได้แก้ไขถูกนะครับ แล้วก็จะมีการวิจัยแต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้มานะครับ สรุปเลยนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ใครที่ชอบสร้างสวนสนุก ใครชอบเกี่ยวกับเกม tycoon คนที่ชอบสร้างนู่นสร้างนี่เกมเกี่ยวกับซิมซิมครับทั้งหลาย แต่ไม่ใช่ The Sims นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเพย์หนึ่งเลยคือ Sim Park อันนั้นผมติดมากนะครับ สนุกมาก คือเราสามด่านก็จะมีเยอะ แล้วก็จะมีเครื่องเล่นมาให้ตกแต่ง ถ้าเกิดใครชอบแนวสวนสนุกเนี่ย แต่ว่างบไม่เยอะ แล้วก็ไม่อยากใช้สเปคเครื่องเยอะก็มาเลือกเล่นเกมนี้ได้ แต่ใครที่งบเยอะ แล้วก็อยากเล่นเกมแบบว่าเครื่องแรงอะไรก็ไปเล่น Planet Coaster ได้นะครับ เกมนั้นก็จะเทพกว่า แต่เกมนี้ก็เล่นได้ชิวๆ เอาซื้อมาให้ลูกหลานเล่นก็ได้ครับ เกมนี้ก็เล่นสนุกเลยนะครับ เอาไปเลยห้าดาวครับ สนุกมากครับ